โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกกับพวกเราก็กลับมาเดิมกับ DVG Channel ครับผม กับ DVG Channel เช่นเคยผมเล่นกับเกม Minecraft มันมีชื่อว่า Six Horror at Toony เช่นเคยผม อย่างว่าต้องแทงหัวปิดเลยนะครับ ครับผมก็มาต่อกันในคืนที่ สองเอ้ยคืนสุดท้ายผมคืนที่หกนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการเพื่อเป็นการ เดิมพันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะฮะ โอเคผมจะให้เวลากดไลค์กันนะครับผม กดได้ยังครับ กดแล้วใช่ไหมฮะงั้นไปกันเลย โอเคผมเริ่มมาก็ ในห้อง นะฮะ เหมือนเดิมนะครับเราดูกล้องวงจรปิดก่อนนะฮะสถานที่ยังคงเหมือนเดิมครับผมตอนนี้เจ้าทูนี่เจ้าทูนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะฮะผม ก็อยู่ที่แคมหนึ่งนะครับผมเราจะกดดูที่แคมหนึ่งสองสามนะฮะ ก็เช็ค ได้กว่าครับพัดลม แอล แอลแอดแอดแอดนะฮะ เหมือนเดิมนะเราก็จะดูกล้องวงจรปิดนะฮะ โอ้ ฝนตกแล้วเหรอ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้หน้าบ้านผมฝนตกแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ หน้าบ้านผมอาจจะอาจจะมีเสียงเอ่อ แทรกเข้ามาคงไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนนี้นะผมหน้าบ้านผมเอ่อเกิดฝนตกนะฮะเพราะตอนนี้นะตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะฮะสำหรับใครที่ก็ตามที่ต้องออกไปเที่ยวนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะผม เพราะว่า ฝนมันตกนะครับ ถ้าสำหรับใครที่จะออกไปข้างนอกนะครับหรือว่าไม่จำเป็นหรือว่าอะไรนะครับผมก็ไม่อย่าเพิ่งออกนะ เพราะว่า ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็ไม่ต้องออกเนาะโอเคเรามาต่อเลยนะครับ แคมหนึ่งสองสาม ไม่มีอะไรนะครับ ไป ดูนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมก็คำก็ก็ขอก็ขอว่าว่าสำหรับใครนะครับที่นั่งรถไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ ลดความเร็วด้วยนะครับผมไม่งั้นก็เวลาถนนลื่นมาเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ถ้าใครได้ดูข่าวนะครับผม อะไรไม่เอานะครับ เดิมฮะซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะครับดูเช็คดูให้ดีนะฮะ อ่าโอเคไม่มีอะไรนะฮะ ดูให้ดีฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอเคครับทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะฮะ โทนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะฮะ โอเคฮะ เจ้าทูนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะฮะคุณผู้ชม ดูกล้องวงจรปิดด้วยฮะ ต้องเช็คดูให้ดีๆด้วยนะครับผู้ชมฮะ เหมือนเดิมนะครับผม มีอะไรนะฮะเหมือนเดิมนะฮะเจ้าทูนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะฮะก็ดูแคมกันนะแคมหนึ่งสองสาม ในเกมนะฮะ นะฮะ ปิดดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะโอเค แคมหนึ่งสองสามกลับไปที่แคมหนึ่ง เจ้านี่นะยังคงที่เดิมเลยนะฮะ อ๋อ ผู้ชมครับ เสียงอะไรครับคุณผู้ชม เสียงอะไร โอ้ย ทูนี่ คุณผู้ชมฮะทูนี่หายไปแล้วฮะ หายไปไหนวะแคมหนึ่งแคมหนึ่งเฮ้ยเราต้องมาแคม เนี่ย ดูสิ อ๋อคุณผู้ชมครับเจอแล้วฮะทูนี่ตอนนี้ทูนี่อยู่ที่แคมสองนะฮะ กำลังกำลังเอ่อกำลังตอนนี้ผมทูนี่ได้คืบคลานมาที่ห้องแคมสองนะฮะ โอเคครับผมผู้ชมครับตอนนี้เจ้าทูนี่มันก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้หน้าบ้านผมนี่คือแบบมืดมากนะผมตอนนี้ หนักมากนะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้นะผมคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ว่าไม่ไม่ได้ไปหรือว่ามีนะมีไปธุระข้างนอกผมก็อย่าลืมใส่เสื้อกันฝนด้วยนะฮะ หรือไม่ก็กางร่มไปด้วยนะครับ เสียงอะไรคุณผู้ชม นี่มันเสียงอะไรคุณผู้ชม เฮ้ยตัวอะไรอะคุณผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ โกลเด้นทูนี่เหรอ ไปยัง ปิดไปยัง ไปแล้ว ตอนนี้เจ้าทูนี่ยังก็อยู่ที่แก้ว เลย ทูนี่ขอร้อง อย่าเพิ่งมานะทูนี่ ชิบหายแล้ว ผมฮะเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม ผมว่าผมไม่รู้ผมจะรอดนะฮะ โอ้โหหน้าบ้านมืดกว่าเดิมครับคุณผู้ชม โอ้เกือบตายนะครับผมผู้ชมฮะอย่างน้อยผมก็ รอดมาได้แล้วนะฮะ รอดแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็โอเคผมสุดท้ายผมก็สามารถรอดมาได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะผมรอดแล้วนะฮะ ชนะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมผ่านมาแล้วนะนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ครับหน้าบ้านฝนตกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ นะฮะก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับแมปนี้นะครับก็เป็นแมปเอ่อ เป็นแมป demo นะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้ผมก็โอเคครับแมปก็มีประมาณนี้นะครับก็โอเคครับสำหรับใครที่ ก็แมปมีประมาณนี้ผมผู้ชมครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมอย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคผมที่ผมก็ผมก็โอเคครับ ฝนตกนะครับผมก็อย่าออกไปนะ